โอ้ยแดด
สวัสดีครับ ฝ่าย Channel ชัยมงคลนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมา อยู่กลางป่านะครับ มาชมคอกแพะนะครับ อีกคอกหนึ่งนะครับ ก็อยู่ในเขต จังหวัด อุทัยปะ
ใช่ครับ
อุทัยธานีนะครับ เลี้ยงแพะกันเยอะมากเลยนะครับ เห็นแล้วก็อยากจะนำเสนอท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ปกติแล้วฝ่าย Channel ชัยมงคลก็จะเป็นรายการเป็นช่องที่เปิดราคาควายนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็จะเอา แพะเนี่ยมาสลับสับเปลี่ยนกันไปด้วยนะครับ เผื่อบางทีท่านผู้ชม ที่เลี้ยงควายอยู่แล้วนะครับ อยากจะ เลี้ยงแพะเสริมไปด้วยนะครับ ก็ได้นะครับ เพราะว่าแพะนี่ เป็นสัตว์เศรษฐกิจอีกประเภทหนึ่งนะครับ ที่เลี้ยงง่ายนะครับ เลี้ยงง่ายขายคล่อง ผมอยากจะบอกว่าขายง่ายยิ่งกว่าควายซะอีกนะครับ ผม เอาละครับ ลุงก็อยู่ที่นี่นะครับ ลุงสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
ครับผมครับ
รบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับ ชื่ออะไรครับ
ครับคือลุงตันครับ <laughs> ลุงตาล
ชื่อลุงตันนะครับ อยู่
ครับตาล
ลุงตาลอยู่ที่หมู่อะไรครับ
อยู่หมู่8น้ำรอบครับตำบลน้ำรอบ
ตำบลน้ำรอบ
ครับจังหวัดอุทัย
อำเภอ
อำเภอลานอำเภอลานสัก
ลานสักจังหวัดอุทัยธานีนะครับ
ครับผมครับ
โอ้โหวันนี้เราอยู่ถ้ำกลางป่านะครับ
ครับ
ถ้ำกลางธรรมชาติจริงนะครับ แล้วลุงครับ ลุงเลี้ยงแพะมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ก็ประมาณเข้า2 ปี เดือนมีนาครับปีนามีนาเข้า 2 ปีครับผม
อ๋อจะเข้า 2 ปีเดือนมีนานี่เนาะ
ครับ
แพะอยู่ที่นี่ทั้งหมดมีกี่ตัวครับ
มันมีทั้งลูกทั้งแม่ก็ประมาณ63ครับ63
63 ตัวเนาะ
ครับผม
แล้วลุงมี พ่อพันธุ์กี่ตัวครับอยู่เนี่ย
พ่อพันธุ์มีอยู่2ครับพ่อพันธุ์อยู่2ครับ
อ๋อลุงเลี้ยงสายไหนมั้งครับ
ก็ มีเขาไม่รู้ครับก็เลี้ยงบอแหละครับ <laughs> บอคอแดง
อ๋อบอคอแดงน้ำตาลขาวเนี่ยนะ
ครับผม ครับครับครับบอคอแดงเก๋าน้ำตาลเนี่ย
อ๋อ แล้วไอ เรื่อง สายพันธุ์เนี่ยมีสายพันธุ์ พื้นเมืองผสมอยู่ด้วยหรือว่าเป็นบอร้อยเป็นอะไรยังไง
ครับครับพื้นเมืองผสมครับ
อ๋อเป็นส่วนใหญ่เป็นพันธุ์ผสม
ครับผม ผสม
เราข้อดีของเลี้ยงของการเลี้ยงพันธุ์ผสมดียังไงครับ
ก็ เลี้ยงง่ายแล้วครับ
เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายบ่ใครเป็นหยังล่ะครับ
อ๋อทนต่อสภาวะทนต่อโรคเนาะ
ครับผม
แล้ว ตอนเนี้ย ก็เป็นสายพันธุ์บอสายพันธุ์อะไรอีกนะ
เอ้ามันคือพวกใครรู้ล่ะฮะก็เขาก็ว่ามีบ่อทะแนนนี่ยังผสมอยู่นี่ครับน้ำกันนี่แหละ
อ๋อ
ทะแนนนี่ยังกับเขาก็ว่า
แต่ก็ มีสายพันธุ์ผสมกันแต่มันต้องมี สู้กันละอ่ะโม <laughs> ลุงครับ
ครับ
มันก็จะมีสายพันธุ์บอแล้วก็ที่ว่าพันธุ์ผสมมันก็ต้องมีอีกสายพันธุ์หนึ่งมาผสมใช่ไหม
ครับครับครับเลือดผสม
แต่ ว่าลุงจำชื่อสายพันธุ์ไม่ได้
ครับ
ผมได้ยินว่าแองโกอะไรนี่ใช่ไหม
แองโกนี่ก็ไม่ทราบอะครับว่าผมถ้าแองโกมันหัวมันก็ไม่มีเขานะที่ผมรู้ในตัวของผมเองนะ
อ่า
แต่บางเจ้าเขาบอกว่าแองโกบางตัวมันก็มีเขาเหมือนกันก็ไม่รู้นะ
นี่เขา เนาะ
ก็เพิ่งจะเลี้ยงเนาะมันยังไม่ถึง3 ปีเลย
อ๋อครับครับ เอาละทีนี้ก็เรื่องโรงเรือน โรงเรือนของที่ของลุงทำอยู่ตอนนี้กี่เมตรครับเนี่ย
ก็กี่เมตรละจะว่ากี่เมตรละห้องละห้องห้าศอกอะ ห้อง
5 ศอก
มันจะเป็นสี่ห้องหรือว่าสองห้องเนี่ยถ้าเขาห้องเนี่ย
ห กคูณ 6 คูณ 8ไหม
น่าจะใช่ครับ
ประมาณ6 คูณ 8เนาะ
ครับผม
6 คูณ 8ตอนนี้ก็ขึ้นนอนแน่นไหม60ตัวเนี่ย
60ตัวก็ยังไม่แน่นหรอกครับมันจะนอนมันไม่กระจายกันนอนมันจะนอนทีเดียวกันนะแต่ก็ยังไม่แน่น
แล้วโรงเรือนตรงเนี้ย น่าจะอัดได้เท่าไหร่
ก็กะว่าถ้า100เนี่ยคือแน่นนะ ถ้า100ตัวจะแน่นนะ
ตอนแรกลุงเริ่มเลี้ยงกี่ตัว
15ตัว 15 ตัว
15 ตัว ก็ขยายมาเป็น60กว่านี้นะ
ครับผม
ก็แสดงว่าลุงยังไม่ได้จับขายเลยทีนี้
ก็ปล่อยแต่ตัวผู้มันออกครับ
อ๋อตัวผู้นี่จับขายอยู่
ตัวผู้ แต่ตัวเมียนี่ยังไม่ขายเลย
แล้วเดือนไหนจะขายอีกเนี่ย
ก็ จะโตไหมล่ะอีกประมาณ2 เดือนครับเนี่ยรุ่นเล็กๆเนี่ย2 เดือนเนี่ย
อ๋ออีก2 เดือนก็จับขายได้ประมาณกี่ตัวรุ่นเนี้ย
2 เดือนก็จับ รุ่นนี้ประมาณ10 กว่าตัวหรือจะถึง20ตัวก็ไม่ยังไม่ได้นับครับยังไม่เช็คเลยผมไม่ได้เช็คแค่เลยเนี่ย
10 กว่าตัว อืม
ตัวเล็กนี่นะจะถึงประมาณ17-18ตัวมั้ง
อืม
ลูกมันนะ
ตอนนี้ราคาดีไหมตอนเนี้ย
ก็บางเจ้าเขาก็บอก105 บาทบางเจ้าก็บอก120บางเจ้าก็บอก110ครับ
อ๋อมีไหมช่วง ราคาแพะขึ้นแล้วช่วงราคาแพะลงมีไหม
ที่แรกเริ่ม เลี่ยงเนาะ
ครับ
มันก็150 บาท
150ต่อกิโลนะ
ครับ
อ๋อตอนนี้สูงสุดเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้สูงสุดอยู่ที่110 บาท
110ก็คือ เอ๊ะมันเป็นช่วงฤดูไหมช่วงฤดูกาลไหม
ก็นี่แหละมันติดโรคติดอะไรแหละ
อ๋อ โรคโควิดนะครับ ก็เลยการส่งออกอย่างเงี้ยเนาะ
ครับครับครับมันจะมีผลต่อส่งออกครับ
มันอาจจะมีผลต่อการส่งออก อืม
แล้วก็เขาเราเป็นคนเลี้ยงเขาเป็นคนขาย
แล้ว คุ้มไหมกับที่ลุงเลี้ยงแล้วการลงทุนการ เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ทุนที่ลุงลงทุนไปกับการเลี้ยงแล้วก็ขายออกไปเนี่ย คุ้มไหม
คิดว่าคุ้มนะครับ
อืม
เราขายตัวผู้มันกับตัวเมียมันก็ยังอยู่อ่ะ
แล้ว เราได้ใช้อาหารอะไรไหมครับ
ไม่เคยเลยครับไม่เคยให้อาหารอะไรเลยก็มีกระถินก็หญ้านี่แหละ
อ๋อมีแต่ธรรมชาติอย่างเงี้ยนะ
ครับธรรมชาติเลย
อ๋อแล้วต้นทุนที่ลุงเลี้ยงทุกวันเนี่ยมันมีต้นทุนอะไรไหมหรือว่า นอกจากตั้งแต่ซื้อมาตอนแรกแล้วก็เลี้ยงธรรมชาติเลย
ครับ
เลี้ยงธรรมชาติเลยไม่ได้มีต้นทุนซื้ออาหารซื้ออะไรเลย
ธรรมชาติเลย ไม่
แล้วยาล่ะ
เสือเอ้ยซื้อไอ้นั่นซื้อเกลือแร่
ฮะ เกลือแร่อ๋อ
แล้วก็ยา พยาธิก็600 กว่าบาท
อืม
กระติกหนึ่งนะ
แล้ว ฉีดรอบหนึ่งเนี่ยกี่เดือนฉีดทีหนึ่ง พยาธิบำรุงอะไร
กอก พยาธิก
อ๋อ
อกเดือนหนึ่งก็2 ครั้ง
เดือนเดือนสองครั้ง
เดือนหนึ่ง2 ครั้งบางทีขี้เกียจก็เดือนชนเดือนนะ
อืม
จะติดที่2วันที่1อย่างเงี้ย
มันเป็นยาฆ่าหรือยาถ่าย
ยาน้ำยาฆ่ายามันฆ่าเลยยังไงอ่ะแล้วมันก็ออกมาถ้าเราถ่าย
มันออกมาเป็นตัวหรือมันถ่ายออกมา
ออก มันถ่ายออกมาเป็นตัวก็ขี้มันนั่นแหละ
อ๋อ มันมียาถ่ายก็ถ่ายมาเป็นตัวเลยเนาะแต่ตอนมียาฆ่าเนี่ยมันจะละเอียดออกมาเลยนะใช่ไหม
ยาฆ่านี่ยังไม่กล้าเคยยังไม่เคยนะแต่ว่ามันกลัวมันไปอยู่กับลูกมันไปแท้งลูกมันอ่ะ
อ๋อแสดงว่าอันนี้คือยาถ่าย เออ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  อ๋อ
มันเป็นยาน้ำเรากรอกมันจะออกมาเป็นตัว
อ๋อ มันก็ออกมาเป็นตัวเลยเออแสดงว่าเป็นยาถ่าย
บางทีมันออกมาเองเราก็ต้องถึงกรอก
ออกมาเอง เออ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 
อย่างเงี้ยจะได้เดือนละครั้งอย่างเงี้ยแหละ
มันจะไวต่อพยาธิจริงเนาะแพะนี่เนาะแต่ว่าเราก็ ฉีดเราก็ใช้ยาได้เนาะ
ได้
ไม่มีปัญหาอะไร เออ <coughs> เอาละอันนี้ก็ การขยายสายพันธุ์ลุง
ว่า
ถ้าลุง มีพ่อพันธุ์หนึ่งตัวเนี่ย มัน แม่พันธุ์อยู่ตัวนี้กี่ตัว ที่มันทับได้ลูกที่มันทับท้องได้เนี่ย
แม่พันธุ์แม่มันทับได้อะมันทับ30 40มันทับได้อะนะ
อ่า
เนี่ยเขาบอกว่ามันมีพ่อพันธุ์ตัวแรกมันได้ลูกชุดทับได้แล้ว
อ๋อ
เนี่ยสำรองเนี่ยมันแต่ตัวนั้นมันยังมันอยากจะขายอยู่มันก็ไม่มีใครมาเอาออก อยากจะขายนะตัว
อ๋อ แล้ว แม่พันธุ์มีกี่ตัวครับอยู่นี่
แม่พันธุ์นี่ ไม่ได้เช็คเลยอ่ะมันจะ40ได้ไหม
อืม 40ตัวเนาะ
40ตัว นะ40
แล้ว แล้วที่เวลามันจะคลอดเนี่ยของลุงเนี่ยคลอด สัปดาห์หนึ่งเนี่ยคลอดกี่ตัว
มันจะออกเป็นชุดเลย
ออกพร้อมๆกันเลยใช่ไหม
ออกมันจะออก
โอ้
เที่ยวที่แล้วมันออกประมาณวันที่สงกรานต์ที่หนึ่งที่เนี่ยมันก็ไล่กันออกมาเนี่ยไล่ออกมาหมดชุดปุ๊บ
โอ้โห อ่า
มันก็เนี่ยจะเริ่มทับอีกแล้วเนี่ยกำลังเริ่มทับอีกแล้ว
อ่าเริ่มทับอีกแล้ว อ๋อ
เนี่ยลูกชุดมันนะชุดที่มันออกมา
ลูกได้กี่วันมาเริ่มทับ
ก็20 วัน หรือว่า
อืม
บางตัวมันก็นานนะแต่มันท้องบ่อยๆอย่างนั้น มันเวลามันท้องออกมาปุ๊บมันก็ออกมันท้องอีกท้องอีกมันออกมาบ่อยๆมันก็จะ หมดแรงอะไรมันรู้อีกนานมันค่อยทับอีก
อ๋อ <laughs> เหรอ อืม
เราไม่ได้เลี้ยงอย่างเขาเนาะมันไม่มีอะไรให้มันเลยธรรมชาติมันอ่ะ
เหรอ
แล้วแต่มันจะทับแล้วแต่มันจะยังไง
แล้วเวลามันคลอดออกมามันมีตัวคลอดง่ายคลอดยากใช่ไหม
โอ้ยบางตัวออกมาเองเลยไม่ได้นั่นบางตัวก็ได้ดึงมันต้องดูช่องคลอดมันว่ามันตัวไหนมันฟิตน่ะมันแน่นจัดอย่างกะที่อะไรนะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ที่มันตายนะถ้าเราไปดึงออกช่วยหน่อยนึงมันก็จะทัน
อ๋อ
แต่ว่าน้ำไอ้ เยื่อที่มันปิดจมูกมันน่ะถ้ามันขาดแล้วมันก็เราไม่เอาออกมามันก็จะตาย
ครับ อืม
บางตัวมันเราไปตัดกระถินมามันออกแล้ว
เหรอ <laughs> โอ้โหออกง่ายจัง
3 ตัว
แล้วลุงคิดว่าเลี้ยงแพะเนี่ย กับเลี้ยงควายเนี่ยอันไหนเลี้ยงยากกว่ากัน ลุงเคยเลี้ยงควายไหมั
ม นสำหรับไม่เคยแต่เป็นเด็กเคยมีแต่เป็นเด็กแต่ตัวเองไม่เคยเลี้ยงแต่เป็นเด็กเลี้ยงให้พ่อนะ
ลุงมีเคยมีควายไหม อ่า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  อืม เหรอ อืม ก่อนหน้า
แต่คิดว่าผมมันชอบไอ้เนี่ยลุงมันชอบไอ้เนี่ย
อืม ก่อนหน้าที่ลุงจะมาเลี้ยง2 ปีมาเนี่ยนะลุงทำอะไรครับ
ก็หาปลาอยู่นี่นะ
โอ้หาปลาอยู่นี่อยู่ใต้เขื่อนนะครับใต้เขื่อนทับเสลานี่นะครับคือหรือว่าเขื่อนระบำนี่เนาะ
หาปลา อยู่ใต้เขื่อน ครับก็หาปลา
หลังจาก มาเลี้ยงแพะเนี่ย คิดว่าเลี้ยงยากไหม ครั้งแรกในชีวิตใช่ไหมเนี่ยเลี้ยงแพะเนี่ย
ไม่ครั้งแรกในชีวิตเลยไม่เคยไปรับจ้างเขาเลี้ยงอยู่
เลี้ยง
แต่ไอ้นี่เพิ่งจะมีเป็นของตัวเอง
อ๋อ อืมอืมอืม
เนี่ย2 ปียังไม่ครบ3 ปีเลยนะ2 ปีกว่า
ครับ ครับ คิดว่าเลี้ยงยากไหมครับ
ถ้าชอบนี่คิดว่าไม่ยากหรอก
ไม่ยากเนาะ
ตัดกระถินมากันนอนเฉยเลยเนี่ยเห็นไหม
เออ
หญ้าก็ถ้ามันมีหญ้าอย่างเงี้ยมันกินกระถินมันก็ไปกินหญ้า
แล้ว แล้วลุงไปซื้อพันธุ์มาจากไหนครับ
นี่แหละใกล้ๆกันเนี่ย
อ๋ออยู่ที่คนที่เขาเลี้ยงก่อนใช่ไหม
เขาก็ซื้อเข้ามา เนี่ย แม่พันธุ์ที่ซื้อมาก่อนเนี่ย
อืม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 
ตัวแม่ละ6,000เนี่ย เฉพาะท้องนะ
อ๋อ
ท้อง
ไปซื้อแม่ท้องมา15 ตัวเลย ลุงซื้อมาแม่เท่าไหร่
มัน 15ทั้งพ่อพันธุ์นะ
อืม
ประมาณ9 ตัวแม่พันธุ์นะที่ซื้อมา
ลุงซื้อมาเท่าไหร่15 ตัวนะ
มันอยู่ที่เท่าไหร่ล่ะ60,000หรือ30,000 40,000ที่มันซื้อ2
อ๋อ
เที่ยวเนาะไปเอามาเที่ยวแรกก็40,000รวมแล้วมัน60,000อ่ะ
อ่า อืม60,000เนาะ ทีนี้ก็ เอามาเลี้ยง มันก็ท้องมาอยู่แล้วเนาะ
มันท้องมา
ไม่กี่วันมันก็คลอดแล้วมั้งเนาะ
นะ ใช่
ตัวเท่าไหร่นะลุง
ตัวละ 6,000
ตัวละ6,000เนาะ เอาละ
ตัวละ 6,000เนี่ยลูกมันที่มาเลี้ยงนะที่มันออกลูกมาเนี่ยไอเนี่ยลูกมันน่ะเอามาชุดแรกของมันเลยนี่ไม่ขายขยักไว้ทำพันธุ์ เนี่ยพ่อพันธุ์เนี่ย
เป็นผสมนะครับเป็นสายพันธุ์ผสมนะครับไม่ว่าจะเป็นบอหรือ
พันธุ์
อะไรอีกนะแองโกหรืออะไรผสมกันหลายอย่าง
ไอ้นี่มันจะเป็นอะไรสแนนสแนนสแนนอะไรก็ไม่รู้นะไม่รู้
<laughs> มี เอามีสแนนอีกเหรอ
เนี่ย
นี่นะครับ
บางไอตัวแต่ตัวใหญ่ดีนะ ตัวใหญ่ดี
อันนี้ท้องอยู่เนาะ
เนี่ยของแองโกไปซื้อเข้ามาเนี่ยตั้งแต่เป็นพ่อพันธุ์เนี่ยแองโกเขาพ่อเขาเลือดร้อยแล้วมั้งซื้อมาจะไปซื้อลูกเข้ามา
อ๋อนี่นะ
เนี่ย ถ้าใครต้องการพ่อพันธุ์ก็มาเอาเนี่ย
ตัวนี้นะ
นะ
ลูกจะบอกเท่าไหร่ตัวเนี้ย
ลุงจะบอกประมาณ 7,000 น่ะ
7,000เนาะ
โอเค
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุนี่ ก็ ตอนเอามามันคิดได้แค่6 เดือนก็ยังไม่ถึง3 ปีอ่ะตอนเอามามัน6 เดือน
อ๋อ ยังไม่ถึง3 ปีตอนประมาณ6
ครับ
เดือนก็น่าจะอยู่ประมาณสัก
คือหัดข้อแต่ว่ามัน เสียงคือข้อหัดมัน แน่นจัดจริง
<laughs> เอาละทีนี้แล้วมาการตลาดนะครับ <coughs> แล้ว พอเราเลี้ยงเสร็จแล้วเนี่ยลุงไปขายยังไงครับลุง
ก็ถ้านี่ก็ติดต่อเข้ามาติดต่อไปขายกับเขาที่เขาเลี้ยงก่อนนะแต่
เหรอ ขายกี่ครั้งแล้วลุงที่ลุงเลี้ยงมาเนี่ยขายกี่ครั้งแล้วครับจำได้ไหม
สาม ครั้งแต่ไม่เยอะมี 15มี8มี6 มี5อย่างเงี้ย
อ๋อครับครับครับ
5 ตัว ต้องโทรไปหาเขาให้เขาโทรให้ธรรมดาเขาก็ให้เบอร์โทรไว้อยู่พ่อค้านะเขาบอกว่าเบอร์โทรมาให้เราก็กลัวมันยังไงนะ
อ๋อ
มันจะให้เราราคาไหนราคาไหนแบบบางเจ้าเขาบอกซื้อถูกเราก็ไม่ได้โทรก็ไปติดต่อเขา
อืม ครับครับ
ติดต่อเขามาเอา
แต่คิดว่าขายง่ายกว่า เลี้ยงควายไหม
ก็ง่ายอ่ะมันถ้าเขาโทรเขามาเอาเลยอ่ะ
เนาะ <laughs> โทรมาเลยใช่ไหม
มาเอาเลยถ้าโทรมา
เนี่ยผมก็ชอบตรงนี้แหละที่ว่าเราพอขายแล้วเลี้ยงแล้วก็
แค่นั้นเลย นะ
โทรกิ้งเดียวมาเลยเนี่ยชอบตรงนี้แหละการตลาด
เขาก็มา ขอให้มันมีแพะ
ครับ
ให้เขา
คือทำอะไรก็ตาม
ไม่ไอ้นี่ไม่ได้นั่นนะเขามาแต่พอเขามาเอาของเราเขาก็มาเข้ามาไม่ได้หรอกเพราะว่าต้องเอาเจ้าอื่นผสมด้วยใช่ไหมล่ะอย่างนั้นของเขาก็ผสมกัน
อ๋อ
ขายเขาพอเที่ยวเขาวิ่งมา
คือถ้าทำอะไรก็ตามถ้ามีตลาดรองรับอย่างมั่นคงนี่โอ้น่าทำครับน่าทำลุงครับลุง
ครับครับ
อยากจะฝากอะไรบอกมือใหม่หัดเลี้ยงไหมครับ แพะเนี่ยว่า ถ้าจะเริ่มเลี้ยงควรทำไงก่อนครับ
บอกอยู่บ่ <laughs> ครับ
อืม ถ้าเราจะเริ่มเลี้ยงสักกี่ตัวดีครับใหม่ๆอ่ะ
ถ้า ก็ประมาณถ้าอยากจะให้เร็วก็คือประมาณ10กว่าขึ้นไปนะครับเนาะ
15 ตัวเนาะ
หรือ 30 15ตัวอย่างเงี้ยมันจะเร็วแล้วเราไป2ตัว3ตัวกว่ามันจะนั่นก็เสียเวลาเราใช่ไหมนะ
ครับ
น้อยตัวเราก็ได้เลี้ยงเยอะเราเลี้ยงก็เลยเลี้ยงเราก็ต้องเอาให้มันเยอะถ้ามีทุนนะสำหรับมีทุนเนี่ย
อืม 15 ตัวนี่ควรจะใช้ทุนประมาณเท่าไหร่ครับณปัจจุบันนี้นะ ถ้าเราซื้อแบบ รับประกันท้องเนี่ย
15 ตัวไม่น่าจะเกิน 40,000 หรือมั้ง
ตอนนี้นะโอ้ 40,000นะครับท่านผู้ชมถ้าคิดว่าเราจะซื้อควายเลี้ยงบางทีเนี่ยอาจจะได้ควายลูกตัวน้อยๆเนาะ แต่ถ้าหันมาเลี้ยงแพะนี่ 40,000นี่ได้15 ตัวเลยนะ
น่าจะได้
หรือท่านผู้ชมที่เลี้ยงควายอยู่แล้วนะครับอยากจะเลี้ยงแพะแปะเสริมไปด้วยเนี่ยก็ได้เนาะ
แต่ ครับ
เพราะว่าควายก็มีทุ่งหญ้าแพะเขาก็กินหญ้ากินอะไรน่าจะไปด้วยกันได้
ครับ
เอาละครับสำหรับ
มา
ฟาร์มของลุงตาลนะครับตอนนี้มีแพะอยู่ทั้งหมด60เท่าไหร่นะ
63ครับ
63 ตัวนะครับเลี้ยงมาตั้งแต่ แพะ กี่ตัวนะ
15ตัว
15 ตัวนะครับนี่ก็เข้า2 ปีจะเข้า2 ปีแล้วนะครับ
ครับ
แพะอยู่ที่นี่ก็เยอะแยะเลยเดี๋ยวจะพาชม
เข้าสองแล้วครับสองกว่าแล้วครับ
เอาละครับ สำหรับคลิปนี้นะครับฟ้าชาแนลชัยมงคลนะครับแล้วก็ถามอีกเรื่องนึงลุง เรื่องขี้แพะเนี่ยได้ขายไหม
ขายครับขาย
ขี้
เขาจะ ถ้ามากอกเองนะ30ของผมนะ
กระสอบปุ๋ยหนึ่งอะนะ
นั่นแหละ
กระสอบกี่
30 ถ้ากอกถ้ามากอกเอง30 บาท
กระสอบใหญ่ไหมกระสอบ50 โลหรือกระสอบ30 โล
ก็เอาไอ้ สอบขี้ไก่
อ๋อ ถึง30 โลไหม
กระสอบหนึ่งอ่ะไม่ถึงมั้งหรือมันจะเป็นดินมันจะถึงอยู่ก็ไม่รู้
อ๋อเขาส่วนใหญ่เขาจะเอาไปใส่มันหรือจะเอาไปใส่
มันนี่ดีจังเลยเพื่อนพวกเอามาใส่เนี่ยเงินนี่เงินยังก็มาสั่งไว้เนี่ย
ใช่ไหม พืชไร่นี่นะ โอ
เอาเงินให้ไว้เนี่ยยัง้ไม่พอให้เขาเลย
ผลิตไม่ทันเลย
นั่นเนี่ย
<laughs> ขี้แพ้ดีนะ
นะ
ใส่มันดีใส่อ้อยดีไหม
ใช่ใช่ใช่ ไม่รู้นะแต่เป็นกล้วยเป็นอะไรนี่อย่างนี้เลยนะกล้วยนะ <laughs> กล้วยดีๆเลยเขียวชอุ่มเลย
โอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอด กระสอบละ30แล้วแพะ60 ตัวเนี่ยเดือนหนึ่งได้กี่กระสอบ
มันอาทิตย์หนึ่งมันก็ได้กว่าแล้วนะมันจะยังไงล่ะประมาณ30 สอบได้ไหม
อาทิตย์หนึ่งอะนะ
ไม่ ประมาณครึ่งเดือนนี่จะได้30 สอบไหม30 ลูกไหม
โอ้ ครึ่งเดือนนี่ก็ แต่ประมาณ20น่าจะได้เนาะ
มัด ได้
อ่า
เป็นอย่างดี
ก็คือว่าครึ่งเดือน20แสดงว่าเดือนหนึ่งก็ตก40ได้ไหม
40 ลูกอะ
อ่า 3 40ลูกนี่3
ได้
42ก็ 1,200
ใช่
เฉพาะขี้นี่เดือน1,200ปีหนึ่งก็ตกไป10,000
พอ
กว่าบาท
10,000 กว่าบาท
ได้ค่ายาไหม
มันไม่ค่อยได้ค่ายาหรอกแต่มันก็มาเข็นน้ำเข็นอะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับอยู่ตรงนี้นะ
อ๋อ อ่า
หรือน้ำเขาก็120 บาทเนี่ย
อ๋อน้ำเราต้องนำเข้ามาจาก
เขาเข็นมาให้
น้ำกินหรือน้ำบ่อที่เอามาให้แพะกิน
น้ำบ่อเขา น้ำบ่อน้ำให้แพะกิน
อ๋อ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 
นะสำหรับตรงนี้นะ
ครับครับอืม โอเคครับท่านผู้ชมครับฝ่ายจะได้ชัยมงคลนะครับ ก็จะนำเสนอเรื่องแพะให้ท่านได้ชมสลับกับคลิปควายเปิดราคาควายไปนะครับ ก็แล้วแต่จะคุยกันไปเรื่องอะไรนะครับ ทางวิชาการก็ยังไม่หนักแน่นพอนะครับก็ถามไปเรื่อยเปื่อยเห็นอะไรก็ถามอยากถามอะไรก็ถามไปนะครับ
ครับครับ
สไตล์ของ ฝ่าย channel ชัยมงคลนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณลุงตาลนะครับที่เอื้อเฟื้อนะครับ
ครับครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บ